แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเข้า สี่สอง กับ เก้าสาม ครับผม ตามต่อวันนี้ครับผมเด่น ห้า รอง สี่ ตัวเน้น ห้าหนึ่ง กับ สี่หก นะครับ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็กดติดตามไว้นะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผมกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมสามารถซื้อซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับผมอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ท่านส่งมาให้และขอขอบพระคุณสำหรับ ทุกๆการติดตามและทุกๆการรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก่อนอื่นเลยเราก็จะมาสรุปผลของเมื่อวานกันครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่ง ปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเมื่อวานแอดให้เด่นสี่รองสามครับผม สามตัวสอง สี่ สี่กับเก้า สาม เจ็ดนะครับผมสองตัวสี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ สาม เจ็ด สาม เก้าครับผม ตัวกัน เก้า เจ็ดกับสาม แปดนะครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผมเฉพาะกิจรอบสี่โมงครึ่งนะครับผมเก้า สี่ สองกับหนึ่ง ศูนย์ครับผมรอบนี้ก็เข้าสี่ สองครับผมเข้าที่สี่ สองนะครับเป็นสองตัวเด่นครับผม แล้วก็จะเข้าวิ่งรูดสี่ด้วยครับผมเข้าวิ่งรูดสี่นะครับ รอบพิเศษครับผมรอบพิเศษห้าโมงครึ่งนะครับผมสองห้าสามกับเก้าสามครับผม รอบนี้ก็จะเข้าวิ่งรูดสามครับล่างบนนะครับผมวิ่งรูดสามล่างบนแล้วก็จะเข้าที่ สองตัวล่างครับผมตัวเจาะนะครับผมสองตัวล่างเก้าสามครับ สำหรับรอบปกติครับผมรอบปกติหกโมงครึ่งนะครับผมเก้าเจ็ดแปดกับหกห้าครับผมรอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผมเจ็ดห้าหนึ่งกับหกศูนย์รอบนี้ก็หลุดไปครับผม สรุปได้ วิ่งรูดครับผมได้วิ่งรูดสามเด้งนะครับผมได้วิ่งรูดสามเด้งแล้วก็ได้สายเจาะก็จะได้ เฉพาะกิจสองตัวบนครับผมสี่สองแล้วก็พิเศษสองตัวล่างเก้าสามนะครับผมอาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นห้าครับผม เด่นห้ารองเป็นสี่ครับ เด่นห้ารองสี่ครับผม เด่นสามตัว เด่นสามตัววันนี้ห้าห้าหนึ่งครับผม เด่นสามตัวเป็นห้าห้าหนึ่งนะครับส่วนรองสามตัววันนี้ครับผม เจ็ดสี่หกครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาห้าห้าหนึ่งครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็เจ็ดสี่หกครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นห้าครับผมเด่นห้าเด่นสามตัวห้าห้าหนึ่งนะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้ห้าหนึ่งครับผม ห้าสองนะครับ เด่นห้ารองสี่ครับผมเด่นรองรวมกันห้าสี่ครับผม ห้าสองนี่ก็จะแปลงมาจากห้าห้านะครับผมห้าสองตัวครับ ต่อไปเป็นรองครับผมรองสี่นะครับผมรองสี่รองสามตัวเจ็ดสี่หกครับผมก็จะตัดสองตัวรองได้สี่หกครับผม สี่หกกับสี่เจ็ดนะครับ ตัวกันครับผมตัวกันจากชุดเด่นก็จะไม่มีครับผมชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่มีตัวกันนะครับผมก็จะเหลือตัวกันจากชุดรองครับผมเจ็ดหกครับ อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นห้ารองสี่ครับผม เด่นสามตัวห้าห้าหนึ่งรองสามตัวเจ็ดสี่หกครับผม เด่นห้ารองสี่นะครับเด่นสามตัวห้าห้าหนึ่งรองสามตัวเจ็ดสี่หกครับผม เด่นสองตัวนะครับผมห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าห้ารองสองตัวสี่หกสี่เจ็ดตัวกันเป็นเจ็ดหกครับผม เด่นสองตัวนะครับผมห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่ห้าห้ารองสองตัวสี่หกสี่เจ็ดตัวกันเป็นเจ็ดหกครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นห้ารองสี่นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นห้ารองสี่ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าหนึ่งครับผม ห้าหนึ่งกับสี่หกนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม ห้าหนึ่งกับสี่หกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ